ไพบูลย์-กระต่าย พรรณนิภา โพสต์ภาพหวานสยบยอดวิวเอ๋มิรา หลังร้องเพลงแรกในชีวิตทะลุล้านวิว จากกรณีก่อนหน้านี้เอ๋มิราอดีตเมียเก่าครูไพบูลย์อัดเสียงเพลงฟ้ามีตาถ่ายทอดชีวิตจริง โดยงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ภาพขณะเอ๋มิราอัดเพลงและได้โพสต์ระบุข้อความว่าฟ้ามีตา เอ๋มิรา ใส่เสียงจริง สิบหก สิงหาคม ถ่าย เอ็ม วี ถึง สิบแปด สิงหาคม ลงช่อง YouTube เอ๋มิรา Channel และในเวลาต่อมานายห้างประจักษ์ก็การันตีความสามารถของเอ๋มิรา โดยโพสต์เพลงที่มียอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้านวิว และระบุข้อความว่าฟ้ามีตา เอ๋มิรา ล่าสุดไพบูลย์-กระต่ายพรรณนิภา โพสต์ภาพหวานสยบยอดวิวเอ๋มิรา หลังร้องเพลงแรกในชีวิตทะลุล้านวิว ซึ่งงานนี้ครูไพบูลย์ก็ได้อัปเดตภาพคู่กับสาวกระต่ายพรรณนิภา ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ท่ามกลางชาวเน็ตนับพันกว่าคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความน่ารัก และบางส่วนก็ยังมีวิจารณ์เรื่องราวในอดีตอยู่บ้างนั่นเอง